ต้องผันอาชีพเป็นหมอดูแล้ววันนี้ อยากสวยรวยหน้าเด็กมาหาหมอไก่ได้ที่ POSSCLINIC ครับ สวัสดีครับ หมอไก่ POSSCLINIC ครับ ช่วงนี้มีกระแสเรื่องของนางวันทองดังมากเลยอ่ะ คนพูดถึงเยอะมากเลย คุณผู้ชมรู้จักนางวันทองไหมครับ
ใครจะอยากเป็นคนไม่ดี
คือนางวันทองเนี่ยเป็นผู้หญิงที่สวยมากเลยนะครับ แต่โชคร้ายมากเลย ต้องผันอาชีพเป็นหมอดูแล้ววันนี้ทีมงานมาอยากให้ดูโหงวเฮ้งอ่ะมาเราดูโหงวเฮ้งกัน นางวันทองก็เป็นผู้หญิงที่สวยนะครับ สวยเลยแหละ ถึงแม้จะอยู่ในยุคนั้นหรือยุคนี้ก็เรียกว่าสวยนะครับ เราดูจากอะไรบ้าง รูปหน้าเนี่ยก็เป็นรูปแบบได้รูปอะได้สัดส่วนนะ ก็เป็นรูปไข่เลยนะ หมอดูเป็นรูปไข่เลย หน้าผากก็ไม่กว้างไม่แคบจนเกินไป แก้มก็เต็ม จมูกก็โอเคก็สวยอะก็โด่งดี พูดตรงๆว่าก็แทบจะสมบูรณ์เลยนะครับ แต่ถ้าจะมีที่จะติเนี่ยก็อาจจะเป็นเรื่องของปากนิดหน่อยนะ ก็คือปากอาจจะเล็กไปนิดนึง อาจจะเหมือนแบบมีแบบตกนิดนึงเล็กน้อยนะ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยก็อาจจะเกี่ยวนะ จากที่เราฟังจากประวัติเนี่ยหรือในละครเนี่ยอาจจะมีเรื่องของการพูดนะบางอย่างที่เขาอาจจะเสียจากคำพูดหรือเปล่าเรียกอย่างนี้ได้แบบไม่รู้นะจะเซลไปพูดแล้วคนไม่ค่อยโอเคอะไรเงี้ยจะเป็นแค่เรื่องนั้นนะก็อีกจุดหนึ่งถ้าได้เห็นเนี่ยอาจจะมีเรื่องของตานะพอดีเดี๋ยวดูอีกรูปหนึ่งตาเขาเหมือนจะหรี่ๆนะหรือถ้าเป็นภาษาหมอเขาเรียกว่าตาตกเหมือนตาเขาจะเหมือนกับว่าเหมือนตกอะอธิบายไม่ถูกเขาไม่ได้แบบง่วงนอนนะแต่เหมือนเขาตกอะซึ่งอันนี้ก็เกี่ยวเหมือนกันนะตาที่ตกก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ก็ถ้าจะแนะนำเนี่ยจะแนะนำให้นางวันทองนะในยุคนี้นะฮะใช้การร้อยไหมนะแก้นิดนึงโดยการดึงตาที่มันแบบดูหลี่ๆตกๆอะดูเสียงโหงวเฮ้งอะกับดึงบริเวณแบบมุมปากนิดนึงให้มันรู้สึกว่ามันแบบไม่ตกไม่งุ้ม นะสองจุดนี้ก็น่าจะทำให้โหงวเฮ้งดีขึ้น ตายกขึ้นปากยกขึ้นเนี่ยโหงวเฮ้งรวมก็คือดีอยู่แล้วมันก็น่าจะทำให้นางวันทองพูดตรงๆว่าไม่โชคร้ายขนาดนี้ครับพอดูโหงวเฮ้งนางวันทองแล้วเนี่ยมาขอดูของคุณใหม่ดาวิกาบ้างนะซึ่งก็คุณใหม่ดาวิกาเองก็คงไม่ต้องแก้อะไรเลยนะก็คือสวยอยู่แล้ว นะครับเพราะว่าที่นางวันทองนี่คือเป็นบทบาทอะไม่ใช่ตัวจริงของเขานะครับ จริงๆมันก็ขึ้นอยู่ว่าเรามีปัญหาอะไรนะครับอย่างเคสนางวันทองเนี่ยก็จะเป็นเรื่องตาเนอะเมื่อสักครู่ที่เราพูดกันตากับปากแต่ถ้าเป็นที่เราเจอมาเนี่ยก็สองเรื่องนี้ก็เจอบ่อยเหมือนกันแล้วก็อีกอันนึงที่เจอบ่อยคือแก้มตอบแก้มตอบคือแก้มแบบยุบลงไปอ่ะมันดูเหมือนคนอิดโรยหรือเหมือนคนแบบ ดูผอมเกินไปอ่ะอันนี้ก็ควรแก้นะก็เจอเยอะเหมือนกันบางทีเราไปจัดฟันบางทีเราไปแบบฉีดโบท็อกซ์มากเกินไปอย่างเงี้ยหน้าเราก็จะดูตอบลงมาอันนี้โหงวเฮ้งเนี่ยไม่ดีถ้าหน้าตอบไม่ดีเพราะนางวันทองตรงนี้เขาหน้าเขาเต็มนะเขาสวยเลยหน้าเต็มสวยเลยนะครับก็อันนี้ก็เป็นจุดที่ควรแก้นะเพราะเจอกันเยอะนะครับก็น่าแก้เหมือนกัน ก็จะเป็นเรื่องของบางคนหน้าผากจะเหมือนแฟบอะ หรือขมับตอบ อันนี้คือบางทีแบบเราไปแบบ diet มากๆอะไรเงี้ยมันก็จะเจอ ซึ่งอันนี้ไม่ดีกับโหงวเฮ้งดูแล้วมันดูแบบคือดูก็ไม่ดีด้วยนะแล้วโหงวเฮ้งเสียมันก็มีวิธีแก้ด้วยโดยการใช้พวก Face Cell อะไรเติมเงี้ยเพราะถ้าเราไปเติมฟิลเลอร์เนี่ยมันก็จุดพวกนี้เติมฟิลเลอร์ไม่ได้หน้าผากกับขมับห้ามเติมเลย เติมแล้วอาจจะมีปัญหาได้ นะครับอันนี้ก็เป็นจุดที่น่าแก้นะ ก็ยังไง add ไลน์นะ POSSCLINIC นะครับ @poss นะฮะก็จะมีทีมงานคอยอำนวยความสะดวกให้นะแล้วก็ยังไงส่งรูปมาให้ประเมินก่อนนะเราจะได้ดูว่าปัญหาแบบนี้เราแก้ได้หรือเปล่า นะถ้าแก้ได้จะใช้วิธีอะไรบ้างนะครับอันนี้ก็เป็นวิธีการติดต่อ ที่เราจะได้มาคุยกันง่ายๆนะแล้วก็ถ้าแก้ได้เราก็จะมาพบกัน อยากสวยรวยหน้าเด็กมาหาหมอไก่ได้ที่ POSSCLINIC ครับสวัสดีครับ